เราก็อยู่กันกับ
ช่างมันถ่ายต่อเลย
เกม Minecraft นะครับ ก็เราก็อยู่กันในเซิร์ฟ Mineplex นะฮะมินิเกมเซิร์ฟฝรั่งใช่ไหม
ในที่สุด
ตอนนี้เราก็อยู่กันใน
ใน ที่สุด
Hunger Game นะครับ Hunger Game เอ้าลืมซื้อ
อ้าวทำไมกูซื้อไม่ได้เนี่ยยศทุยเฮ้ยเดี๋ยว
ลื มซื้
นะผมซื้อผมได้
อ
tutorial นะฮะแล้ว ซื้อจาก
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องเล่าหรอกเดี๋ยวคนไม่ช่างมาช่างมัน
รู้กันอยู่แล้วแหละ
จูจูจู
รู้กันอยู่
จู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  อุ้ยดาบหินดาบหินขอ
ดาบดาบดาบวิ่ง
ได้ดาบหิน
อยู่ไหนทางนู้นทางนู้นเพื่อน
ไหนเซนเกนนั่นเซนเกนหรือเปล่า
เพื่อนทางนู้นเพื่อนเพื่อนวิ่งไปเลยเพื่อนวิ่งไปเลย
ไหนวะ
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ไหนวะเพื่อนอ๋อเจอแล้ว
ที่มึงวิ่งไปเมื่อกี้
เจอแล้วเจอแล้วเห็นตูดเพื่อนแล้วเพื่อน
first blood first blood first blood ต้องเป็นของข้า first blood first blood first blood นั่นแหละ first blood yes ครั้งแรก
คืออะไรวะเฟิร์สอ๋อไอคน
ฆ่าคนแรกไง ไปแล้วเพื่อน
เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา
ใครเพื่อน
เฮ้ยมันไม่ได้มามันอยู่ข้างใน โดขวยอยู่
เก็บเก็บ
ตุ๋ยแม่งเลยเอาเกาะมาเอามึงเอาเกาะให้กู
เฮ้ยไม่คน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 
เอาไปดิเอาไปดิ
หลังมาหลังมา
เออ
ลาดกู
เออ
เฮ้ยหลังมา
ลาด อุ้ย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 หูแม่งดูเดือดมากไอ้ผู้หญิงคนนี้
กูตายกูตาย อุ้ยไอ้เชี่ยตีกู
ลาดของให้อ้าว
ตีกูไหมอ่ะ
ขอโท
ไอ้สัส
ษ ขอโทษ
ตีกูทำไม เชี่ย
ขอโทษไอ้เหี้ย
ตีทำไม
มึงหยุดก่อนมึงตัดไปก่อนมึงไม่ต้องอ่านหยุดก่อนหยุดก่อนเก็บรอบนั้นไว้เดี๋ยวมันจะอยู่ตลอดเลยวะ
โอเคนะกลับมาต่อนะครับหลังจากที่ผมโดนกินจิฆ่าตายนะฮะ
อะไรเนี่ย Fall 4 TNT คืออะไรวะ
นะครับผม ฮะสาย
อะไรเกมรูท U Fall 4 TNT อ๋อ
มึงจะเอาสายไหนอ่ะ ก็เลือกดีวะ กูซื้อ
เฮ้ยทำไมไม่มีคนอยู่ในห้องเราเลยวะ
assassin มาแล้ว เดี๋ยวก็มาปล่อยเถอะ
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวเฮ้ยดาบ diamond คือยศอะไรอ่ะ
ไอเนี้ยสายหมา
แล้วดาบ diamond เนี่ย
กด shift คลิกขวาดู
คืออะไรวะกด
ว่ามันคืออะไร
shift เหรอ
มันจะทำอะไรไม่รู้อ่ะ
มีดาบ Survival Game Barbarian
ดูข้างล่างอ่ะ
อะไรวะ skill ดูตรงไหนดูตรง skill เหรอ
คลิกขวาไม่ดาบก็ขวานมันจะเป็นหาแล้วไม่รู้
อะไรอะ ability disburn for 3 for 30 นาทีคืออะไรวะ Kill enemy Assassin ดีสุดเหรอ
ไม่รู้แต่เราชอบ แต่เราต่อไปเราจะซื้อสายหมา
Assassin คือมันทำอะไรได้บ้างอะ
ฮะก็คลิกชิปคลิกขวาดูมันบอกว่า มันจะบวก2 damage backstab ใช่ปะ
อ๋อดูข้างล่างเข้าไปดูข้างในโทษ อ้าวทำไม shift คลิกขวาตัวนี้อ๋อไม่ได้ได้ละ Light with sword axe use blade vortex อ๋อโอเคครับ
ก็ไม่แน่ใจมันเอาไว้ใช้ทำอะไรแต่เราจะลองใช้
เอาอันนี้แม่งเลยฮะ
เอาอะไร assassin
ซื้อยังไงอ่ะคลิกขวา
กดคลิกขวาแล้วก็จะกดโอเคไปจะเป็นบล็อก emerald อ่ะ
แล้วก็แล้วก็ออกได้เลยใช่ปะ
อ่าฮะ
ตังค์เหลือ2,300 gem
เหลือต้อง2,000เหลือ1,000เดียว
ก็ที่ได้ชนะ
ก็ชนะไง
ที่หนึ่งเมื่อกี้นี่ไงถึงได้ไง
<laughs> เอาคนมาแล้วไหลแล้ว
เฮ้ยมีคนมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยพี่น้อง
ไหลแล้วไหลแล้ว
เฮ้ยแต่สนุกดี
มาลอง assassin เผื่อ assassin มันมืดมั่งนะฮะ
เชื่อไหมตั้งแต่ เล่นไมเพกกับมวยโคเอ้ยเมื่อกี่นาทีอะถึง 3
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมืดหรือเปล่า
แล้วมึงมั่วใช่ไหมเนี่ย
ไม่แน่ไม่แน่ อาจจะถ้าไม่ได้ก็ใช้สาย
ไม่แน่
knight เหมือนเดิม
มีไม่แน่เยี่ยมมากโอ้ยทีมมีคนมีบอกทีมด้วย
ทีมแจ็ค
ทีมอะไรกันเนี่ยเฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมทำได้ยังไงไม่รู้นะฮะ
เกมบอย
โคตรเทพเลยอ่ะเฮ้ยเราเลือกสายไงอ่ะ
ก็ตีกูไง ก็เลือกกันไง
อ๋อเราเลือกไปแล้วใช่ไหม
มึงเลือกไว้ปะล่ะ
กดเลือกได้เลยอ่ะ
อย่าลืมสีเดิมสีเดิมสีเดิม
คือซื้อปุ๊บมันจะเลือกให้เลยป่ะครับ
ไม่อ่ะต้องกดอีกทีนึงมั้ง
เชี่ยยังไม่ได้เลือก
ลองเอาขวานมาปาดูดิ
เดี๋
เดี๋ยวก็รู้
ยว
เก็บไว้เก็บไว้ แม่มีคนเอา snowball ปาใส่หัว เดี๋ยวมึงเจ็บ
ตอนใส่หัว มึงเจ็บเลยนะครับ
เดี๋ยวหาดาบก่อน
ในด่านที่เรารู้ทางคือไม่ได้เอ็กเลยคือเราเชี่ยวชาญทางด้านนวัตกรรม
กูชินละ
นะครับ คือเล่นกันจนแบบรู้อะไรเป็นอะไรเลยอ่ะ
พอเล่นด่านนี้สองสามรอบซ้ำกันนะครับ
เนี่ยตรงนี้ที่ผมมาตุ ยตูดคนตรงเนี้ยฮะอร่อยมาก
สองสามตาซ้ำกันด่านเดียวอะ
อร่อยจังหู้ เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่บ้านข้างบนปะ
ว้าว ได้ดาบละ
มีคนตีกันน่ะ
มาได้ดาบเหล็กได้ดาบหิน
อยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอละเมื่อกี้มันมีคนตีกันตรงนู้นสองคนนะสงสัยตายแล้วมั้งน่ะ
อยู่นู่นไง
จับมาดิ
ทีมป่าวะ นี่ไม่ใช่ศพ
ไม่ฆ่าไปแล้ว คนหนึ่ง
โอ้ยบิน
อุ้ยโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำอะไรได้วะสายนี้ไอ้สัสทำอะไรได้มั่งทำอะไรได้มั่งเอาตายเลยคืออะไรเนี่ย
เราช่ว ยแม่งเลยเสิร์ชเอาแม่งนี่ เอ้าเฮ้ยเฮ้ย what the fuck โอ้โหตีแรงมาก
เฮ้ย
เลยอุ้ยอุ้ย
คืออะไรเนี่ย
โอ้เย่
ตายปะ
what the fuck ดูก่อนยังไม่ตายครับพูดเลย
ขอให้ตาย
เรื่องวิ่งนี่ขอให้บอก
ทำไมผมกากจังวะโถ
<laughs> สองรอบแล้วนะโม
ดูดิมึงรอบแรกมึงอ่ะโถแต่รอบนี้ทำไมมันไอ้นี่จังวะแม่งตบกูบินเลยอ่ะ
ไอ้รอบเราเข้าใจอยู่ ไม่ รอบแรกคือเราก็เอ้ยแต่บินจริงๆนะเมื่อกี้ผมเห็นแบบลอยเลยอะแบบ จะขึ้นต้นไม้ได้ถ้าถอยหลังอะ มันตามอยู่ปะ
ไม่เห็นอะแหลก ดูครับเนี่ยผมชอบมากเลยประตูเมืองโคตรเท่อะเห็นปะ
นั่นไงกูรู้แล้วรู้แล้วรู้เลย
งอ เฮือบินเอายัง
รู้เลย เลย รู้เลย รู้เลยว่ามันตาม ไหนแถวไหนมีคนตีกันบ้างจะลากไปให้
อีฟอช
เรื่องวิ่งนี่ขอให้บอก
แม่งจะตามยันลูกบวชอะ
เฮ้ย
เอามาอีกคนเว้ยสองคนโอ้ยก่อเหล็ก
ลากมาหาคน
เอาเปลี่ยนโจทย์เลยอะ
อุ้ยแม่งหน้าเรา เอ้ยเอ้าตายเพราะฟอง
เฮ้ยมันล่อมึงต่อแล้ว
เออ
เอื้อออก
ไป
นะฮะ
หนีเปลี่ยนห้องเดี๋ยวมันจำหน้าได้อี
ไม่ต้องตัดหรอก เดี๋ยวมันจะไม่ต้องให้จำกันมั้ง กากจะตาย
โอ้โหกากก็ตายแต่ผมคนเดียวฆ่าหมดห้องอะนะ
ปะ เอาผิด
เฮ้ยมาโซนเรามาโซนเรา
โซนเอง
จริงๆแล้วผมฟุกนะฮะไม่มีอะไรหรอก นี่ทางนี้หลัง
ถึงนี้เหรอ
นี่ไปไหน
เอาผิดไปเข้าอาร์เคด สวายบอลอยู่ดี นี่ฮะ แบกเข้าหัวไม่ได้ถูก อ๋อเคนจิก็จะเป็น
นะฮะ
part 2ใช่ไหมรู้สึก
เฮ้ยนี่ยัง part แรกอยู่
ก็ที่เล่นกับพี่แฟรงค์ไง
อ๋อเออใช่ใช่ไม่เป็นไรเฮ้ยติดอะไรเนี่ยอ๋อตกใจไอ้โม่งมันจับไปขึ้นเข้า
ออกไง
ดิ
มันก็เข้าดิ
เข้าดิ
โอเค
เข้าแล้ว <laughs> โอเคห้องเดียวกัน
35 สรุปมันทำอะไรได้วะ assassin
ไหนวะมันไม่มี
ไม่ได้ลองใช้เลยแม่งตบกูบินก่อน
สาย assassin ให้เลือกอ่ะหรือว่าต้องไปกดฝั่ง
คลิกขวาดิ
ต้องมาคลิกขวาตรงนี้ใช่ไหม เอาคลิกยังไงอ่ะโอเคติดละ เขาบอกว่าจะเห็น name tag player ประมาณ8บล็อก
มันก็เห็นอยู่แล้วเปล่าวะ
looting chest
อ๋อเวลากดชิปมั้งหรือสักอย่าง กูก็ไม่รู้กันกูมั่วไปเรื่อย
แล้วกูไปเชื่อมันด้วยนะ
ทีนี้ไปไหนดีวะ
เอาเป็นหลังผมแล้วกัน
หลังมึง
โอเค
โอเคโอเค
ไอดิหลังมึง <laughs> จบข่าวมาก
หลังท่านหน่อย
ก็ เดี๋ยวโดของก่อนโดของข้างบนต้องโดของข้างบนได้ดาบ
ไม่ได้เลย โธ่ ก่อนฝั่งนี้แม่งดาบวิ่งแล้ว
เห็นหินหนูไหม
มาเอ้ยไม่น่ารีบใส่ก่อนเลยถอด
อู้ เกาะ ดูเกาะมัน
จนเดี๋ยวแม่งล่อ
ก็ เฮ้ยอุมาสองคนแบบว่าวิ่งเลยเร็ว เร็วไป
อย่างนี้ต้องมีกล่องจำได้ โอ้ได้ดาบมา2 อัน เอานี้ไปเอานี้ไปนี่ไปมีดาบอ่ะ
มีแล้วเอาเลย มีดาบหินแล้ว
ขอขวานไม่ให้กูด้วย โคตรงก <laughs> เฮ้ยมีมาเฮ้ยต้อง
เฮ้ยไหล เกาะไหลเกาะไหลเกาะ
first blood ต้อง first blood ต้อง first blood ต้อง first blood
ไหลเกาะไหลเกาะ
เอ้าสูมันทำอะไรได้วะเนี่ย สัตว์อีกละ
ของในกล่องมันยังไม่ได้โดเลยอ่ะอ๋อมันไม่มีอะไร
มีอะไรวะ มีกระดูกให้มันแทะเล่นหนึ่งอันอะ
จะเล่นอ๋อของโปรดนายนี่
ใช่เพชรดีกีได้ยิ่งดีทุย
รถไก่นะ เฮ้ยเล่นกับกูหน่อยดิ
เอานี่ไปเอานี่ไปเอานี่ไป
เดี๋ยวเงียบ เฮ้ยมีคนมีผู้หญิงมีหมาด้วยไม่ได้ครับเรื่องตีผู้หญิงนี่เก่ง
อุ้ยนี่มันจอชาวไร่
เก่งเก่งเลย
ไปช่วยไปช่วย
อุ้ยผู้หญิง เลือด2ทีดับโคตรเถื่อน
ในบ้านนี้ไม่มีอะไรเลยจำได้
ตีผู้หญิงนี่เก่งมาก
นี่เอาของก่อนมานั่งคุยกันก่อนสิ
เลย ไม่ขอปิดประตูก่อนแป๊บนึงมึงใจเย็นๆดิวะ
นั่งคุยกันก่อนนั่งคุยกัน
ไหนคุยกัน <laughs> ขวย
คุยกันใช่เวลาไหมเนี่ยปะ
ใช่เวลาคุยไหมครับ
เอาเกาะไม่เอายิ่ง
ไหนวะ ไม่ติดอ่ะ
ปลาทิ้งไว้แล้วเดินทางออกเหรอ
ไม่ขึ้น ขวย อ๋ออยู่ตรงทางออกโอเคเห็นละ ขอบคุณครับ เฮ้ยอยู่ไหนอะพี่โมก
ทางบอดเลย
ไหนวะอ๋อเห็นละไม่ assassin สรุปมึงทำอะไรได้วะเนี่ย
นั่นดิ
ขนา
แม่งแค่ตีหลังแล้วติด2 damage
ดไม่กี่บล็อกแม่งยังมองแทบไม่เห็น
เพิ่มจากดาบไม้ มันจะช่วยเลยโถกูเล่นสายเดิมนี่มาตั้งเยอะ
5,000นี่แม่งโคตรโคตรโคตรไม่เป็นไรครับ
โคตรไม่คุ้ม
เอาเป็นว่าเราต้องสะสมให้ได้ทุกอันครับถึงมันจะไร้ประโยชน์นะครับจะเก็บสะสมให้ทุกสายนะฮะไม่งั้นไม่เลิกนะครับ
ว่าเราจะเอาทุกสายเลย ยังไม่เลิกกันนะ
ถึงสะสมครบแล้วเราก็ยังไม่เลิกนะฮะพูดเลยอี
โอ้ยทำไมหัวมันสะบัดเองวะเนี่ยคนโง่โคตรไม่เงิบ
หัวสะบัดเอง หน้าสะบัด
ว้าวโอ้ my god
โอ้ my god คุณรู้แล้วมันโอ้ my god อะไรดาบหิน
ไม่กล้า อยากได้ตัว enchant อยากได้
เราต้องระวังตรง
แต่เวลไม่พอคงต้องฆ่านายเล่นแล้วล่ะนายมีเวล ว่าตรงนี้มีคนมาว่ะ
ตลกอ่ะ ตลกอ่ะไม่แปลกเลยประตูมันเปิดอย่างเงี้ย
ประตูเปิด ในของในกล่องก็ไม่มีด้วยแม่งมีคนเอาแต่ของดีๆไป
รู้สึก บ้านนี้มันก็เปิดไว้โมกระวังคนแอบมองเรา
ก็มีคนมา มันจะกลับไปแล้วก็เป็นได้
โอ้ว่ะสองกล่องนี่หายหมดเลยอ่ะ
ไม่ดูอ่ะ
เฮ้ยได้ไงได้ไงนะหน้ามึงดูน่ะสองคนน่ะสองคนเลยทีมด้วย
เจอละเจอละ เดี๋ยวจะไหวปะวะ
เฮ้ยมันกากไม่มีอะไรมันไม่มีอะไร
วิ่งอ้อมวิ่งอ้อม ใช่เหรอ
มันกากไออีกคนหนึ่ง N K F A K อ๋อมันไป A K ละ
ไอ้เชี่ย border
เอาคนละคนเลย คนละคนเลยเพื่อนฆ่าไปคนหนึ่งละลุมมันลุมมันลุมมันนั่นแหละดีมากไปวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง border border วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง วิ่งกลับเลย ฆ่าเสร็จต้องต่อยไอ้ถอยต่อยต่อยพวก
เดี๋ยวของให้เดี๋ยวของให้วิ่ง
วิ่งก่อนวิ่งก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่มานี่นี่
ไปให้ไกลไอ้กำแพงเวนนี่กัน
ไปนี่นี่ อ้าว ให้กูมาทำอะไรเนี่ย ดูดิ red carpet
<laughs> เอามาทำอะไรอ่ะ
ให้กูมาสร้างบ้านเหรอ
อ๋อมาตกแต่งอะไรงี้มา
ทิ้งของก่อน
เกือบจะเข้าไปรับโอ้กูแม่งเข้ามาเข้าตัวกูหมดเลย
ปะ รีบวิ่งเถอะ border มาใกล้แล้ว
ฝรั่งมันด่าอะไรเราปะวะ ไม่ได้ด่าไม่เกี่ยวมั้งโอ๊ย
แม่งก็ทีเหมือนกันนี่ โอ้ไม่ได้เฮ้ย
ไม่ใช่ damage มันไม่ลดไม่ใช่เหรอ
มันแค่ มันไม่ลด มาอยู่ใกล้กันดิจะไอ้นี่ ไอ้แท็กเกอร์ แท็กเกอร์แท็กเกอร์
ได้ข่าวว่ามันมีวิธีแบบอะไรสักอย่างอ่ะ
160 บล็อกทางนู้นปะ
อ๋อคือถ้าเรายืนอยู่ใกล้ๆกันมันก็จะกลายเป็นทีมกันเลยเหรอ
ใช่
แบบไม่ฆ่ากันอย่างเงี้ยนะเออดีดีดี
ใช่ ข้างบนมั้งรู้สึก
จัดว่าเด็ดข้างบนนะไม่ได้ครับปล่อยไม่ได้รอบนี้จะต้องเหลือสองผู้รอดชีวิตนะฮะแล้วเราค่อยตายแบบแดกกันตายใน
นั่นไงเจอแล้ว
Hunger Game นะฮะเฮ้ยเฮ้ยเขาทีมโอ้โหแม่งจะแบบหลอกทีมสักหน่อย
เห็นปะถ้าหลอกเห็นปะเมื่อกี้แม่งมีดาบหินตีกูตายแหละเอาไป
อ่ะ เฮ้ยกูมีแล้ว
ทิ้งทิ้งทิ้งของมีค่าทิ้งทั้งหมด มาไปเถอะ กี้ทิ้งผิดด้วยช่างมันนี่มันของกระโปรงไอ้ของกาก
ของกระปุก
เรื่องพูดโคตรโหดอะ
คือแบบมันมีดาบแล้วไงมีของกินแล้วไงไม่ต้องการอะไรแล้วไงศพใครวะน่ะอ๋อไม่ใช่
หัว
หัวดวย เฮ้ยนั่นนั่นนั่นกูเจอละนั่นเลยนั่นเลย
ซีนะมิไปไปไปบวกบวกบวก
เอาเลยเฮ้ยเขามีแต่กระดูกอุ้ยตาแดงอุ้ยดาบ enchant ไม่ได้ดาบไม้ enchant เหรอไม่กลัวพอร์ต power
เฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยแม่งเอาอ่ะแม่งตู้เอาดี
backstab
สัตว์ลาดเอาดี
มันดี เพราะ backstab โหดอย่างนี้เอง
แม่งลาดกูอ๋อลืมไปเราล้ามันทำมันเลยเอาคืนนะฮะ
มานี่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  มากูหลายรอบฆ่ากูด้วยยังไม่คิดบัญชีเลย
เฮ้ยอันนั้นคือกูไม่ได้ตั้งใจไงเพื่อน
100 ฝั่งนู้น ขึ้นเลยขึ้นเลยแล้วว่าน่าจะอยู่ข้างบน ถ้า100นะ
อี
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอ้ยติด
มาซุ่มสปาวนี่แบบมา
อุ้ยส องทีมหาหรือโหด
โหดหรือกากวะ ไอสัตว์ โทษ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 
ไม่ติดอ่ะไม่ขึ้นไม่ได้ออกได้ละ แต่เย็นๆดิ เด็กดูเยอะ มัน18บวกตั้งแต่เราไล่ฆ่าคนแล้วรู้สึก
ไม่มีใครเลยโถ โถเว้ยเฮ้ยเฟซจะรี กล่องไม่ใช่เฟซ
เฟ
เฟซ
สมันกด F5 รีหรือไม่ก็กดหน้าหลักก็ได้ดิ
ไปเล่นตรงนู้นปะ
เพิ่งก็เพิ่งไล่มา
หลัง เรา แถวนี้กูเพิ่งมาไม่เหรอกูได้ข่าว
ก็เพิ่งวิ่งผ่านกันมาเนี่ย 2-3 รอบอะไม่เจอใครเฮ้ยมีคนฆ่ากันตรงนู้นแป๊บนึง ได้ยินเสียงตึง
เสียง supply drop ปะวะ
ไม่น่าใช่ supply drop มันจะ
แต่เรารอของตรงกลางก็ได้
ต้อง มันว่ะ supply drop มันกำลัง
นั่นมานั่นน่ะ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 
เจอละ โอ้ supply อุ้ยลอย
อุ้ยบิน
โอ้
สกูบินเลย
ไม่ได้ปล่อยไม่ได้แล้วอย่างนี้ยอมไม่ได้พูดเลยมึงโหดเกินไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหลอยไปเลย
โหดสัตว์ ต้องจัดแล้ว
แม่งโหดมากฮาริโหดมาก
ดีวะ อย่าบวกอย่างเดียวดิวะ
ไม่ได้ครับต้องวิ่งตามบวกมึงอย่าหยุดดิอย่าหยุดอุ้ย
โอ้ย
อะไรเนี่ยโอ้โหลอยเลยอะ
โอ้ย
โอ้โห ดาบอะไรวะ
ตายปะ ไม่ใช่ดาบเอานี่ไปเอานี่ไปเอานี่ไป
ไม่ตายไม่ตาย กู คือออกไปลอยลงไปลงแม่น้ำพอดีไง
แม่งอีกคนนึงคนนึงคนนึง เฮ้ยเราใช้ดาบเหล็กว่ะไอ้คินจินี่ไปคินจิ
ไหนวะ โอ้พี่โมกเรา
เอาไปดิ
เอามาแล้วเอาแล้ว
ไม่ไหววะเดี๋ยวเลือดยังไม่เต็ม
เฮ้ยเอาเลยหมามึงโอ้โหหมาสองตัว
ไหว
ไม่ต้องกลัวครับ ดูแล้ว
แล้วก็โหดแล้วก็โหดเฮ้ยอย่าตีแล้วดิ
ถ้าจะไม่โหด ดูแล้วจะไม่โหดดูแล้วจะไม่โหด
เฮ้ยไม่ใช่ หมาตอด
ดูแล้วจะไม่โหดดูแล้วจะไม่โหด
อย่าเพิ่งตีนะยังไม่หมดเฮ้ยอีกคนอีกคนอีกคน
ดูแล้วจะไม่โหดอุ้ยอีกคนนึงกูนึกว่าทีมอุ้ยโดนแต่กู
โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
เนี่ยก็จะตายแล้ว
เฮ้ยน้องมาเดี๋ยว
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้แล้วปล่อยไม่ได้
ไม่อีกคนอีกคนอีกคนไม่ไหวแล้วอีกคนนึง
จัดเลยจัดเลยจัดเลยวิ่งออกนอกเลยก็ได้ ตามไอ้เตี้ยนี่อยู่
จัดไอ้นี่เดี๋ยวไอ้นี่น่าจะกากอยู่
โอ้ไอ้นั่นแม่งออกมาแล้วอ้าวแม่งฆ่าตัวตาย
โอ้โหไม่สองคน เชียร์แล้วเหล็กเต็มเลยโอ้กลับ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 เชื่อเรากลับ
อุ้ยโทษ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  เฮ้ยติดบั๊กติดบั๊กก็ด้วย
กูวิ่งอย่างเดียวอะตอนนี้เอานี่ไปเอานี่ไป เอานี่มาเอานี่
เฮ้ยมาแล้ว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 กูได้ยินเสียง
เฮ้ยไม่มา
ลุมมันลุมมันลุมมัน
เดี๋ยวเราคุยเอง
ไอ้นี่มันจะตายแล้วไอ้นี่มันจะตายแล้ว
ขอเฮ้ยอย่าตีแล้วดิเฮ้ยมันไม่คน
เอามัน โทษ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 
ไม่คนไม่คนไม่ใช่
เฮ้ยไอ้ Shadow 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 Cat Shadow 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 ไม่ตายตาย
ตายปะ ไหวปะไหวปะ อยู่ไหนอะ
เฮ้ยทำไมมันตีไม่ตายอ่ะเราตีไปมันมากเลยนะ
โอ้โทษทีโทษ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 
เฮ้ยมันออกไปแล้วเว้ย
โดนกูเนี่ยแหละ
อ๋อคนละคนกัน เดี๋ยวไอ้คนที่คิวเราอ๋อ Shadow Cat ก็คนเดียวคนที่น่าฆ่านายเลยว่ะ นายตายยัง
โอ้ช่วยไม่ได้ว่ะไม่ตาย
อ้าวนึกว่าตายอ๋อไม่เป็นไรเราเข้าไปดูใหม่ได้ครับ
ก็กูวิ่งหลบอ่ะ ไอ้แม่งมาอีกคนโอ้ยตายกู
วันนี้เราจะมาดูโม โชว์โหด
ชีวิต
โมบอกกูยังไม่ได้รีดอ๋อมันเหลือ2 คนไงเดชแมทกำลังจะเริ่มนะฮะวันนี้เรามาดูพี่โมกติดที่1กันนะครับ
มาสองคนละ เราจบเกม ไปไม่ได้
เฮ้ยดาบเหล็กเลยนะเว้ยกลัวอะไรใช่แล้วไอ้นั่นอ๋อเหลืออีก2คนนี่หว่า
แล้วมันดับเลย มันมาปะมันมายังดูให้หน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วตามมันตามมาอยู่หลังมันมาแล้วโมกระวังมันมา แล้ว เฮ้ยมันอ้อมมันอ้อมระวังโอ้แม่ง
ชีบอร์เดอร์
เฮ้ยมันโง่มันโง่มันโง่ดูแล้วโง่มันดักหน้าระวัง
ไม่ไหวไม่ไหว
วิ่งเลยเออไปเลยไปเลย
เราเลือดเต็มก่อนเดี๋ยวมึงเจ็บแน่
เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยมันวิ่งตามอยู่มันไม่ปล่อยเลยว่ะมันเอ้ยโมกใกล้จะถึงแล้วตีแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาดิเอาดิเอาไฟ
เฮ้ย
เอามัน
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหว
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วนะ เอ้ย
ครับ โอเคจบละ
โอเคตัดจบตรงนี้เลยไปเจอกัน part หน้าแล้วกันฮะอันนี้เราเป็นซีรีส์แบบ Hunger Game อย่างเดียว